ความฝันที่แท้จริงของลูฟี่คืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
AniKub。
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยเหมือนกันนะครับว่าความฝันของลูฟี่มันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ที่ผมไปตามอ่านมาเนี่ยก็เดากันไปกว้างมากๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น การเดินทางไปดวงจันทร์ การปาร์ตี้กับคนทั้งโลก หรือว่าการได้กินเนื้อจำนวนเยอะมากๆ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเราก็เดาไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับว่าอาจารย์โอดะเขาจะไปทางไหน แต่พอผมตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมเลยลองไปไล่หาดูพวกบทสัมภาษณ์นะครับแล้วก็กลับไปดูว่าตอนที่ผมทำข้อมูลของคลิปทฤษฎีวันพีชเนี่ยผมจดอะไรเก็บเอาไว้บ้างนะครับมันเลยทำให้ผมเจอข้อมูลที่จะช่วยให้เราเดาความฝันของลูฟี่ได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามาไล่ดูข้อมูลที่เรารู้จากมังงะนะครับการจะตีความความฝันของลูฟี่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับอย่างแรกเลยก็คือในมังงะตอนที่ 506 พวกเราจะเห็นหน้าที่แชงคุยกับเลลี่ใช่ไหมครับว่าผมไปเจอเด็กคนหนึ่งมาที่อีสต์บลูที่พูดประโยคเดียวกับกัปตันเลย ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือลูฟี่หรือว่าในมังงะตอนที่ 1000 นะครับที่ยามาโตะบอกว่าความฝันของลูฟี่มันคือประโยคเดียวกับที่โรเจอร์พูดเอาไว้ในบันทึกการเดินทางของโอเด้งมันเลยทำให้เรารู้ใช่ไหมครับว่าความฝันของลูฟี่กับโรเจอร์มันคือความฝันเดียวกันแปลว่าเงื่อนไขแรกก็คือความฝันนี้มันจะต้องเป็นความฝันที่เด็กมีได้ ผู้ใหญ่มีได้ เรื่องต่อมาก็คือโรเจอร์เขาไม่ได้ฝันอยากเป็นราชาโจรสลัดนะครับโรเจอร์แค่เชื่อว่าที่ลาฟเทลมันมีมหาสมบัติอยู่เพราะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้คนถอดความโพนิกริฟมานานแล้ว ส่วนลูฟี่ก็เชื่อว่าเขาต้องเป็นราชาโจรสลัดแบบโรเจอร์ให้ได้ก่อนเพราะว่าตัวเขาในตอนนี้ยังทำความฝันนี้ไม่ได้ แปลว่าเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ มันจะต้องไปให้ถึงลาฟเทลก่อนนะครับถึงจะทำตามความฝันนี้ได้ เรื่องต่อมาก็คือในอนิเมะตอนที่ 1015 นะครับเอสเคยหลุดปากเล่าความฝันของทั้ง 3 คนที่สัญญากันไว้ตอนเด็กๆให้กับยามาโตะฟัง แล้วในซีนนั้นเนี่ยพวกเราจะได้เห็นซาโบบอกว่าเขาอยากที่จะออกไปจากประเทศนี้เพื่อท่องโลกกว้าง แล้วก็เขียนหนังสือเรื่องราวการเดินทางของตัวเองขึ้นมา ส่วนเอสก็บอกว่าเขาอยากจะเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่ง สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเพื่อทำให้คนทั้งโลกรู้จัก ซึ่งถ้าเราดูบริบทดีๆนะครับหลังจากที่ทั้งสองคนพูดออกมาว่าความฝันของตัวเองคืออะไร พวกเราจะเห็นว่าลูฟี่ก็พูดออกมาประมาณว่า ดีละถ้างั้นสิ่งที่ฉันจะทำก็คือ แปลว่าเงื่อนไขที่ 3 ความฝันนี้มันจะต้องเกี่ยวข้องกับความฝันของเอสและก็ซาโบนะครับ เรื่องต่อไปก็คือในมังงะตอนที่ 1049 ไคโดจะถามลูฟี่ว่าแกอยากจะสร้างโลกแบบไหน และลูฟี่ก็ตอบว่าเขาอยากจะสร้างโลกที่เพื่อนๆของเขาสามารถกินข้าวได้อย่างเต็มที่ แปลว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขสุดท้าย มันต้องเป็นความฝันที่ไม่ตีความเวอร์เกินไปนะครับ เพราะว่าในวันที่พูดลูฟี่เขายังเป็นเด็กอยู่เลย ถ้าเรามาค่อยๆดูเงื่อนไขกันแบบนี้เนี่ย มันก็ตัดความเป็นไปได้ที่กว้างมากๆออกไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ เช่นการเดินทางไปดวงจันทร์นี่ก็ตัดออกไปก่อนได้เลย เพราะถ้าลูฟี่จะไปเขาไม่จำเป็นต้องเป็นราชาโจรสลัดก็ได้ถูกต้องไหมครับ เพราะเอเนลก็แค่ขึ้นเรือบินไป แต่ต่อให้เราตัดบาง choice ที่แฟนๆเดาๆกันออกมาได้แล้วเนี่ยคำถามมันก็ยังคือว่าและไอ้ความฝันที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นอะไรอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยลองไปหาดูเพิ่มว่ามันเคยมีคำใบ้อะไรบอกเอาไว้หรือเปล่านะครับที่เข้าข่ายกับเงื่อนไขที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เพราะดูจากนิสัยอาจารย์โอดาเนี่ยผมว่าแกต้องซ่อนอะไรเอาไว้บ้างแหละซึ่งในตอนที่ผมกำลังไล่หาข้อมูลอยู่นะครับผมก็ไปเจอภาพซีนที่อาจารย์โอดาวาดโรเจอร์เวอร์ชันแรกๆเอาไว้ และในรูปเนี่ยมันจะเป็นฉากตอนที่โรเจอร์กำลังจะโดนประหารนะครับแล้วก็ประกาศเรื่องของวันพีชให้โลกรู้ แต่ประเด็นก็คือว่าคำพูดของโรเจอร์ในภาพนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับที่เราเห็นในมังงะนี่สิครับภาพนั้นมันบอกประมาณว่าจงออกไปค้นหาวันพีชแล้วซื้อโลกทั้งใบเอาไว้ซะสิซึ่งในมังงะเวอร์ชันสุดท้ายที่เราได้ตามอ่านกันเนี่ยโรเจอร์แค่บอกใช่ไหมครับว่าเขาทิ้งสมบัติเอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากได้ก็ออกทะเลไปตามหาเอาสิแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราลองไปหาข้อมูลเพิ่มดีๆนะครับคำพูดซื้อโลกทั้งใบเนี่ยมันไม่ได้หายแบบหายไปเลยนะครับมันกลับโดนย้ายไปอยู่ที่อื่นแทนก็คือเกาะที่ผมไม่รู้ว่าอาจารย์แกเอามาเล่าไว้ทำไมในช่วง East Blue นะครับเพราะต่อให้มีหรือไม่มีเกาะเกาะนี้มันก็ไม่ได้ส่งผลกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ถ้าใครจำได้นะครับในมังงะตอนที่ 22 ลูฟี่ไปที่เกาะสัตว์แปลกๆแล้วก็ได้เจอกับลุงไกมอนใช่ไหมนะครับแต่ลุงหัวแอฟโรที่ตัวติดอยู่ในกล่องแล้วเนื้อเรื่องในเกาะนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าลุงไกมอนเนี่ยแกติดอยู่ที่เกาะนี้มา 20 ปีแล้วนะครับเพราะเขาออกทะเลมาเป็นโจรสลัดเหมือนกันแต่พอเกิดอุบัติเหตุจนมาติดอยู่ในกล่องเนี่ยลุงแกก็เลยขึ้นไปเอาสมบัติที่อยู่บนยอดเขาไม่ได้ลูฟี่ก็เลยอาสาขึ้นไปเอาให้นะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าไอ้เจ้ากล่องที่ลุงแกอยากได้มาตลอด 20 ปีเนี่ยมันกลายเป็นกล่องสมบัติเปล่าๆที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยนะครับซึ่งลูฟี่ก็พยายามปลอบใจแล้วก็ชวนแกมาเป็นลูกเรือของตัวเองนะครับแต่ว่าลุงแกปฏิเสธแล้วบอกว่าเขาอยากจะอยู่ที่เกาะนี้ต่อไปซึ่งประโยคสำคัญเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่กำลังจะจากกันนี่แหละครับที่ลุงไกมอนพูดกับลูฟี่ว่าถ้าลูฟี่หาวันพีชเจอแล้วจัดการซื้อโลกทั้งโลกเลยนะและสิ่งที่ลูฟี่ตอบก็คือโอเคและจะทำแบบนั้นนะน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตตัวละครแบบลูฟี่ดีๆลูฟี่เขาเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองมาตลอดเลยนะครับว่าเขาจะเอาอะไรไม่เอาอะไรจะทำหรือว่าไม่ทำอะไรบ้างแบบตอนที่โรบินบอกว่าพูตันอยู่ที่วาโนะลูฟี่ก็บอกชัดเจนใช่ไหมครับว่าของแบบนั้นเขาไม่อยากได้แต่ว่าประโยคซื้อโลกทั้งใบของลุงไกมอนลูฟี่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับจากข้อมูลนี้มันเลยทำให้ผมคิดว่าหรือว่าความฝันของลูฟี่กับโรเจอร์เนี่ยมันคือการซื้อโลกทั้งใบเอาไว้นะครับซึ่งผมคิดว่าการซื้อในบริบทของลูฟี่เนี่ยมันไม่ใช่การคิดจะครองโลกเป็นของตัวเองอะไรแบบนั้นหรอกนะครับมันน่าจะคล้ายๆกับตอนที่นามิพยายามจะซื้อหมู่บ้านโคโคยาชิคืนจากอาลองซะมากกว่ามันคือการซื้ออิสรภาพของผู้คนกลับคืนมาและแน่นอนว่าในบริบทของลูฟี่เนี่ยมันอาจจะคือการทำให้ตัวเองมีอิสระมากที่สุดก็ได้นะครับพอถ้าเรามาสังเกตกันดีๆคำพูดที่เลลี่ถามลูฟี่ในมังงะตอนที่ 507 เนี่ยตอนนั้นเขาถามว่าเธอมั่นใจเหรอว่าจะสามารถเอาชนะทะเลนี้ได้แต่ลูฟี่ก็บอกเลลี่นะครับว่าเขาไม่ได้ต้องการจะเอาชนะอะไรเขาอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเพราะเขาเชื่อว่าราชาโจรสลัดเนี่ยคือคนที่มีอิสระมากที่สุดแล้วลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้อิสระคนอื่นเสมอนะครับในการตัดสินใจใช้ชีวิตของตัวเองแบบตอนที่เขาถามโมโมะในตอนที่ 819 ว่านายเป็นหุ่นเชิดหรือไงถึงถามความเห็นของคนอื่นตลอดเวลาหรือว่าแบบตอนที่เขาไม่เซ้าซี้ลุงไกมอนให้มาเป็นลูกเรือของตัวเองนะครับเพราะว่าลุงแกบอกว่าเขาอยากจะอยู่ที่เกาะนี้ต่อไปซึ่งถ้าที่ผมพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเนี่ยไอ้ความฝันซื้อโลกทั้งใบมันก็ดู make sense อยู่นะครับเพราะว่าการที่ลูฟี่ซื้อโลกทั้งใบไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ลูฟี่เป็นอิสระนะครับที่เขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่สำคัญนะครับการซื้อโลกทั้งใบมันไม่ได้ขัดกับเงื่อนไขของความฝันในตอนแรกด้วยนะมันเป็นความฝันที่เด็กมีได้ผู้ใหญ่มีได้มันเป็นความฝันที่ต้องเป็นราชาโจรสลัดก่อนถึงทำได้เพราะว่าทั้งลูฟี่กับโรเจอร์เนี่ยเชื่อว่าที่เกาะสุดท้ายมันมีมหาสมบัติอยู่แล้วมันก็จะเป็นเหมาะกับบริบทคำพูดของหนวดขาวหลังจากที่โรเจอร์เล่าความฝันของตัวเองให้ฟังด้วยนะครับว่าไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะโรเจอร์ความฝันนี้เชื่อมโยงกับเอสและก็ซาโบเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าลูฟี่ซื้อโลกทั้งใบให้เป็นอิสระแล้วทั้งสองคนก็จะทำอะไรตามความฝันของตัวเองก็ได้แล้วถ้าลูฟี่ซื้อโลกใบนี้ได้จริงๆเพื่อนๆของเขาทุกคนก็จะได้กินอาหารเท่าไหร่ก็ได้ตามที่พวกเขาอยากจะกินแถมมันยังไปสอดคล้องกับคำพูดของหนวดขาวที่เคยพูดที่มารีนฟอร์ดว่าคนที่โรเจอร์รออยู่ไม่ใช่ทีชอีกด้วยนะครับถ้าเรามาลองสังเกตกันดีๆพวกเราจะเห็นว่าลูฟี่กับทีชเนี่ยเขาอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเพื่อจุดประสงค์คล้ายๆกันแค่เจตจำนงตัวตนแล้วก็วิธีการที่พวกเขาใช้เนี่ยมันต่างกันลูฟี่อยากเป็นอิสระจากการซื้อโลกทีชอยากมีอิสระจากการครอบครองโลกนะครับลูฟี่เป็นเทพพระอาทิตย์ตัวแทนแห่งแสงสว่างที่จะปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระส่วนทีชเนี่ยก็เป็นตัวแทนแห่งความมืดที่จะช่วงชิงทุกอย่างเอามาเป็นของตัวเองแล้วพอเราเอาไปลงกับคำพูดของโรเจอร์ในมังงะตอนที่ 100 ว่าตราบใดที่คนยังต้องการอิสรภาพ 3 อย่างที่จะไม่ถูกหยุดยั้งไว้ได้ก็คือ ความฝัน การสืบทอดเจตจำนง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แปลว่าคนที่โรเจอร์รออยู่ในคำพูดของหนวดขาวเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่มีความฝันเดียวกันนะครับแต่ต้องเป็นคนที่สืบทอดเจตจำนงเดียวกันกับเขาด้วย ซึ่งจากข้อมูลที่เรารู้ไม่ว่าจะจากคำพูดของแชงเลรี่หรือว่าคนอื่นๆที่เคยรู้จักโรเจอร์ คนคนนั้นก็น่าจะเป็นลูฟี่นั่นเองที่สำคัญนะครับวันพีชเป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับสีหน้าตัวละครมากๆสีหน้าพวกนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับว่าในฉากนั้นๆเนี่ยแต่ละตัวกำลังคิดหรือว่ารู้สึกอะไรอยู่ และถ้าเกิดเราเอาแนวคิดที่ว่าความฝันการซื้อโลกทั้งใบมาใส่ในคำพูดของลูฟี่ในมังงะตอนที่ 1060 ทุกคนคิดว่าสีหน้ากับคำพูดของทุกคนบนเรือเนี่ยมันดู make sense กับความฝันนี้ไหมครับเพราะถ้าความฝันมันเป็นการซื้อโลกทั้งใบนี้จริงๆนะครับมันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่พวกจินเบอุซบจะพูดประมาณว่านี่นายเอาจริงเหรอนายพูดอะไรออกมาเนี่ยหรือมันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่นามิจะทำหน้างงๆกับกังวลออกมาเพราะว่าสิ่งที่นามิมักจะห่วงคนอื่นบนเรือมากที่สุดก็คือเวลาที่เพื่อนๆไปเจออันตรายหรือไม่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินใช่ไหมล่ะครับและเรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ พวกเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าหลังจากนั้นมันจะมีตัวละครที่อาจารย์โอดะจงใจวาดขึ้นมาเพื่อขยายความเรื่องความฝันเพิ่มก็คือจินเบชอปเปอร์แล้วก็นามิและทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกัน1เรื่องนะครับก็คือทั้ง 3 คนเคยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการเหยียดเชื้อชาติจินเบโดนเหยียดเพราะว่าเป็นมนุษย์เงือกชอปเปอร์เคยโดนเหยียดเพราะว่าเป็นกวางที่พูดได้เหมือนมนุษย์แล้วก็นามิก็เคยโดนเหยียดเพราะว่าเรื่องของอาลองแปลว่ามันไม่แปลกเลยนะครับที่ทั้ง 3 ตัวละครนี้จะมีสีหน้าดีใจขึ้นมาเพราะว่าถ้าความฝันของลูฟี่มันคือการซื้อโลกทั้งใบให้เป็นอิสระจริงๆโลกใบนี้ก็จะเป็นอิสระเรื่องของเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดมากเกินไปหรือเปล่านะครับมันอาจจะแค่บังเอิญก็ได้แต่ลุงไกมอนเนี่ยมาถึงเกาะสัตว์แปลกก่อนลูฟี่ 20 ปีใช่ไหมนะครับจนถึงตอนจบก็ได้เจอว่าสมบัติที่เขาเฝ้ารอมาตลอดมันไม่มีอยู่จริงเหมือนกับโรเจอร์ที่ไปถึงลาฟเทลก่อนลูฟี่ 20 ปี แล้วเจอว่าไอสิ่งที่อยู่ที่ลาฟเทลเนี่ยมันไม่ใช่มหาสมบัติแบบที่เขาคิดเอาไว้จนต้องหัวเราะออกมาน่าสนใจดีไหมครับทุกคนส่วนตัวผมว่ามันเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะว่าความฝันของลูฟี่เนี่ยคือการซื้อโลกทั้งใบเอาไว้และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าความฝันของลูฟี่มันคืออะไรกันบ้างอย่าลืมแลกเปลี่ยนกันแบบสุภาพนะอ๋อแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้สมบัติที่เรียกว่าวันพีชจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย